เจ้อ้อยหรือพี่อ้อยของน้องตั้มเงิน71ล้านบาทโอนจากฝรั่งเศสผ่านเข้าบัญชีของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดซื้อบ้านราคา40ล้านบาทเงินมาจากไหนครับเขาก็สงสัยว่าเป็นเงินส่วนหนึ่งที่ได้มาจากป้าอ้อยหรือไม่อย่างไรให้สรรพากรช่วยตรวจสอบความร่ำรวยของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดและครอบครัวที คุณูปการในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการนั่งเที่ยวบินระดับชั้นพิเศษหรือ First Class หลายรอบหลายเที่ยวมีประเด็นที่จะให้สรรพากรทำการตรวจสอบอยู่ 4-5 ประเด็น ประเด็นแรกครับทุกท่านครับเงิน71ล้านบาทโอนจากฝรั่งเศสผ่านเข้าบัญชีของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาปากช่องสรรพากรตรวจสอบผิดปกติหรือไม่อย่างไรดำเนินการประกาศบุคคลที่สองที่จะต้องมาตรวจสอบก็คือภรรยาของนายสิทธาซื้อบ้านราคา40ล้านบาทเงินมาจากไหนครับเขาก็สงสัยว่าเป็นเงินส่วนหนึ่งที่ได้มาจากป้าอ้อยหรือไม่อย่างไรหรือก็ไม่รู้แหละนะครับว่าภรรยานายสิทธาทำงานอะไรประกอบวิชาชีพอะไรที่สำคัญที่สุดเสียภาษีหรือไม่อย่างไรสรรพากรครับผมย้ำอีกครั้งต้องดำเนินการเรื่องนี้เพราะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นบุคคลสาธารณะเป็นบุคคลที่พี่น้องประชาชนรู้จักต้องทำตัวนะครับให้เป็นแบบอย่าง ให้สรรพากรช่วยตรวจสอบความร่ำรวยของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดและครอบครัวทีหากว่าสรรพากรตรวจสอบแล้วพบพิรุธยังไงแจ้งไปบอกที่ DSI ด้วย แต่ปรากฏว่าอาทิตย์ที่แล้วครับอาทิตย์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไป DSI ไปถามเรื่องนี้เขาบอกว่ายังไม่มีหนังสือจากสรรพากร ตอบกลับไปเลย ว่าอะไรยังไง ประกอบกับผมเองก็มายื่นร้องนะครับเรื่องภาษีของนายสิทธาและครอบครัวก็ไม่มีวี่แววว่าสรรพากรจะเอาอย่างไร ไปหลอกเอาเงินลูกความมาตัวเขาเนี่ยนะฮะถูกหลานของสวค้ายาอดีตสวค้ายาข่มขืนแล้วไปให้ทนายดังช่วยทำคดีแต่ปล่อยคดีเขาทิ้งไปศาลชั้นต้นยกฟ้องเหล่านี้เป็นต้นพฤติการเหล่านี้ไม่ต้องรอให้ศาลตัดสินผมบอกให้เลยว่ามัญญาทนายความก็เหมือนจรรยาบรรณเหมือนว่ากันว่าก็เหมือนกับทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั่นแหละนะครับไม่ต้องรอให้ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดดำเนินการได้เลยผมก็หวังว่าสภาทนายความผู้บริหารของสภาทนายความจะนะครับจะไม่ปอดแหกดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังก็ผมก็หวังว่าท่านอธิบดีกรมสรรพากรคงไม่อยากจะมีชื่อเป็นจำเลยร่วมกับนายแสวงบุญมีและกกต.อีก7คนในศาลอาญาทุจริตกับผมหรอกมั้ง